อย่าบังไฟแต่เฒ่า พี่ดึงมามอง
แปดจุด
เข้าคู่นะครับเข้าคู่
หุ่ง
ปลาตองกายนะครับ เรามาดูว่าที่เขานิยมเลี้ยงกันเขาเลี้ยงกันกี่จุดนะครับ เรามานับดูหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะครับแปดจุดเอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าจุด เก้าจุดครับ
เก้าจุดมันเป็นตัวเมีย
เก้าจุดนะครับ
จุดเล็กจุดใหญ่ตัวละนะเห็นบ่ จุด
โอ้อันนี้เก้าจุดนะครับ นับใหม่นะครับหนึ่ง
มี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สังเกตว่าตัวใดตัวเมียตัวผู้จะว่าเอา มันจุดใหญ่จุดหน่อย
เก้าจุดนี่เขาหากันนะครับ ปลาตรงกายนะครับ
เป็นบ่ ลุงจะว่า มันจุดเข็มจุดหน่อยจุดเล็ก
เขาหากันนะครับ
เอาละบ่
เดี๋ยวคอยอุ้มซะก่อน
พ่อเร็วบ่
เอาอุ้มซะก่อน
โอ้ย
เอาอุ้ม
มันสิตายเลยเดี๋ยว
ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งถึงนาทีก่อน
บอกว่าโอ่งมันแคบ